สวัสดีค่ะ Nui Natta มาอัปเดตนะคะ หัวใจคือประตูมิติ อันนี้สำคัญมากนะ เมื่อวานนี้นุ้ยโพสต์ใน Facebook นะคะ นุ้ยก็จะมาอ่านนะคะคำแปลเนาะ เมื่อวานนี้นุ้ยก็ลงคลิปนะคะ ที่เราเปลี่ยนอนาคต นุ้ยก็ไปเดินแล้วก็ อัปเดตนะคะ คือเราเปลี่ยนอนาคตด้วยการที่เรา มองทุกอย่างในแง่ดีนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกันนะคะ หัวใจไม่ใช่แค่เป็นเพียงอวัยวะธรรมดานะคะ หัวใจของเราคือ ประตูมิติเมื่อเปิดออกอัตตาจะพังทลายนะคะ แล้วก็ความจริงจะไหลเข้ามานะคะ คนที่เขา นั่งสมาธิแล้ว ปิด เหมือนกับหยุดความคิดอะแล้วเขาก็จะเปิดหัวใจแล้ว คือข้อมูลต่างๆก็จะเข้ามานะคะ ความจริงอะโดยที่เราไม่ต้องอ่านหนังสือนะคะ นี่ก็คือการดาวน์โหลดนะคะ จากความคิดในหัวสู่การรู้แจ้ง ในหัวใจนะคะก็คือการกลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ จิตคือผู้ช่วยไม่ใช่เจ้านาย จิตไม่ใช่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนำทาง แต่ถูกออกแบบเพื่อคิดคำนวณและ เพื่อเก็บข้อมูลนะคะ โอเค จิตคือตัวรวบรวมข้อมูล แต่ไม่สามารถเข้าถึงความจริงได้ คนส่วนใหญ่ ติดอยู่ในจิต จิตก็คือจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่งเป็น โครงสร้างอัตลักษณ์ที่สร้างขึ้นจากความกลัว การเอาตัวรอด และการปรับสภาพจากภายนอก ก็คือจิตเนี่ยจิตใต้สำนึกนะคะ เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอดในช่วงตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง7ขวบนะคะ ซึ่งเราก็จะปรากฏให้เห็นว่า คนที่มีโปรแกรมน่ะจะคิดมากนะคะ คือทุกคนนั่นแหละค่ะ คิดมากเกินไปต้องการแผนต้องการผลลัพธ์ถ้าไม่เห็นผลลัพธ์ก็ไม่เชื่อ ถ้าไม่เห็นด้วยตาจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยนะคะ ตัดสินตัวเองหรือตัดสินคนอื่น คือทั้งสองอย่างนะตอบสนองต่อภัยคุกคามภายนอกที่ไม่ใช่จริง บางทีเราก็คิดขึ้นมาเองนะคะ สร้างเรื่องขึ้นมาเอง บางทีเราคิดล่วงหน้าสร้างเรื่องขึ้นมาเอง มันก็เลยเกิดขึ้นนะคะ หัวใจคือระบบนำทางที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ หัวใจของคุณเป็นมากกว่ากล้ามเนื้อ มันเป็นสนามพลังงานความถี่ไฟฟ้าชีวภาพ ส่งสัญญาณที่แรงกว่าสมอง 60 เท่านะคะ ประสานระบบประสาทและก็คลื่นสมอง รับการนำทางจากวิญญาณเหนือธรรมชาติก่อนที่จิตจะรับได้ ก่อนที่เราจะรับได้บางทีเราก็คนที่มีเซนส์นะคะ เขาจะรู้สึกก่อนอีกนะคะ ก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเสียอีก เป็นที่นั่งที่แท้จริงของการรู้ ก็คือการรู้แจ้งก็คือตัวเราเองนะคะ ตัวเราก็คือ I am นะคะ อันนี้เกิดคืออยู่ในพระคัมภีร์นะคะ I am พระคัมภีร์ไม่ใช่เกี่ยวกับศาสนาอะไรทั้งสิ้นนะคะ พระคัมภีร์ที่ให้ความจริงก็คือเขาบันทึกมาก่อนศาสนาอีกนะคะ และศาสนาก็นำไปบิดเบือนอะไรเงี้ยนะคะ I am ก็คือพระเจ้านะคะ ตัวนี้นะคะ I am คือฉัน ฉันที่อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ถ้าเราอยู่ในปัจจุบัน I am นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น present tense เป็น present ปัจจุบันนะคะ ก็คือ I am เนาะ ของคุณนั่นเอง ก็คือพระเจ้า คุณคือพระเจ้านะคะ หัวใจ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ หัวใจมีการสอดคล้องก็คือมันจะต้องทำงานสอดคล้องกับจิตนะคะ กับความคิด หัวใจมีความสอดคล้องกันกับความคิดของคุณ การสอดคล้องอารมณ์คุณ อารมณ์คุณก็จะคงที่ไม่วอกแวกนะคะ แล้วก็เส้นทางของคุณจะชัดเจน ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลย ความสอดคล้องระหว่างจิตและหัวใจคือจุดเข้าสู่การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งสมาธิแล้วเราสังเกตความคิด ความคิดอะไรจะลอยมาเข้าไปในหัวเราเนี่ย เราก็ปล่อย แล้วก็โฟกัสที่การภาวนาของเรานะคะ หรือว่าโฟกัสที่ลมหายใจ ตอนนี้อนุ้ยก็ภาวนาคำที่ไม่มีความหมายอะไรนะคะ คือเลือกคำที่ไม่มีความหมายแล้วเราก็ภาวนานะคะ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิให้เรานึกถึงคนที่เรารักก่อน ให้เราผ่อนคลายก่อนสัก10 นาทีอะไรเงี้ยนะคะ 5 นาทีเสร็จเราก็จะฝึกภาวนานั้นเสร็จแล้วเราก็ดูซิว่าเราทำได้ไหม ก็คือแบบทำโดยที่เราไม่หวังผลอะไรนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ คือถ้าเราไม่หวังผลอะไรแล้วบางทีนะมันมาโดยเราไม่รู้เรื่องนะคะ คืออนุ้ยก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือแบบว่ามีวินัยทำทุกวันเช้าเย็นแล้วก็ คือแบบว่าเรา มันจะมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือบางทีนะคะ บางทีอันนุ้ยก็ตอนนี้ก็เขียน แล้วทำสมาธิจะมาหรือไม่มาเราไม่สนใจนะคะ เราตั้งใจทำอันนี้นะคะ บางทีผลมันมาโดยที่แบบพลั่งพลูมาเลย โดยที่เราไม่ได้มองหานะคะ เสร็จแล้วนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งนะคะ ก็คือแบบถ้าเราให้ใจเราควบคุม แต่ว่าจิตเนี่ยปล่อยให้เขาหลับนะคะ ปล่อยให้เขา คือเราจะคิดอะไรก็ปล่อย เราคนจะมาพูดอะไรก็ปล่อย ถ้าเราหยุดดูข่าวนะคะ เราจะอยู่ในโลกของเราที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ให้ใจเรานำทางเนาะ สัญญาณเหมือนความวิตกกังวล สัญชาตญาณเหนือความวิตกกังวลนะคะ ก็คือสัญชาตญาณเนี่ย เราจะต้องเชื่อฝึกใช้สัญชาตญาณของเรานะคะ ความจริงภายในที่เหนือการรบกวนจากภายนอกนะคะ ความชัดเจนในปัจจุบัน การนำทางเส้นเวลาโดยปราศจากความกลัว ความสงบที่ปราศจากเหตุผล ถ้าเราใช้หัวใจ ถ้าเราไม่คิดมากเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ อัตตาก็จะสลายไปไม่ใช่ด้วยการบังคับนะคะ คือถ้าเราบังคับเนี่ยมันจะอยู่ มันจะดื้อดันอยู่นะคะ แต่เราเอาพลังแสงจากหัวใจ เราเอาพลังที่เราปล่อยวางนะคะ ความคิดอะไรที่เข้ามาในหัวเราให้มันผ่านไปเหมือนลมพัดใบไม้ลอยในน้ำอะไรแบบนี้นะคะ เส้นเวลาในอดีตก็จะพังทลาย คุณหยุดตอบสนองภายนอก เราไม่ตอบสนองภายนอกนะคะ เวลาที่มีข่าวเพื่อนบ้านตีกันอะไรเงี้ย เราไม่ไปเชียร์อะไรเงี้ย ไม่ตอบสนอง หรือไม่ไปพูดต่ออะไรเงี้ยนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราไม่พูดต่อมันก็จะจบตรงนี้นะคะ แล้วก็คุณเริ่มรู้สึกความจริง ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นน่ะด้วยซ้ำนะคะ ก่อนที่เราจะพูดออกไปด้วยซ้ำบางทีนั่นแหละค่ะที่ว่าบางทีเราก็รู้อะไรล่วงหน้า บางทีคนที่เขามีเซนส์นะคะ เรารู้ล่วงหน้านะคะ ก่อนที่มันจะเกิดซะอีก แล้วคุณก็จำได้ว่าคุณเป็นใครนะคะ นี่คือขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ ถ้าเราสมมุติว่าเราเข้าถึงหัวใจเราได้ หัวใจของเราเองนะคะ เราก็จะ ตรัสรู้ ก็คือเรา การตรัสรู้ก็คือการจำทุกสิ่งได้ที่เราเคยเป็นนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย ไม่ใช่กายภาพนะคะ มันเป็นจิต มันเป็น วิญญาณเนาะ ไม่ใช่จิตนะคะ เป็นวิญญาณ ซึ่งจะต้องทำงานสอดคล้องกับ จิตใต้สำนึก เราจะต้องสั่ง จิตเนี่ยมีสองจิตนะคะ จิตใต้สำนึกแล้วก็จิตสำนึก เราจะต้องมีจิตสำนึกที่จะสั่งจิตใต้สำนึกนั่นเอง แล้วก็ทำตามหัวใจไม่ต้องคิดมาก การที่เราไม่ต้องคิดมากเนี่ย เราก็ต้องแบบสังเกตความคิดของเรานะคะ ว่าเรามีความคิดอะไรที่แบบ ใส่ร้ายตัวเอง ไม่ยกโทษให้ตัวเราอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ตัดสินตัวเองมากเกินไป ตัดสินคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อารมณ์โกรธก็มี อารมณ์เครียดแค้นก็มีอะไรอย่างเงี้ย มัน อนุ้ยเริ่มหมด สิ่งนั้นไปแล้วนะคะ คือใช้เวลาหลายปีมากเลยนะคะ ที่จะล้างไอ้พวกความคิดแบบนี้ออกไปนะคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเรายังมีอารมณ์ฉุนเฉียว ยังมีอารมณ์ที่คิดย้อน ไปในอดีต แสดงว่าเรายังมีอยู่ ถ้าเราปล่อยวางนะคะ อันนี้เราก็จะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ดังนั้นให้จิตพักผ่อนนะคะ ให้จิตพักผ่อน ปล่อยให้หัวใจทำงาน แล้วก็เดินเหมือน I am นะคะ I am ก็คือปัจจุบันนะคะ ก็คือพระเจ้านั่นเอง เราอยู่ในปัจจุบัน เราอยู่ในสายกลาง คือแบบว่าอนุ้ยเนี่ย มาคิดดูนะคะ ตอนเรานอนเนี่ย เราก็ไปท่องจักรวาลนะคะ คือนั่นคือตัวตนที่แท้จริง แต่เราพอตื่นปุ๊บ เราก็จำไม่ได้แล้ว ตอนเรานอนปุ๊บเนี่ย จิตเราก็จะ หยุดทำงานนะคะ จิตเราก็ปิด จิตใต้สำนึกนะคะ ก็คือ แต่ตัวตนที่แท้จริงของเราไปทำงาน แต่เราจำไม่ได้อนุ้ยถึงบอกว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะอนุ้ยบอกว่า ให้บอกตัวเองว่าฉันจำความฝันได้ เพราะว่าเราฝันทุกคืนอยู่แล้ว แต่ว่าเราจำไม่ได้นะคะ พอจิตเราพอวิญญาณเราเข้าร่างปุ๊บตื่นมา เราจำอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอนุ้ยเริ่มจำความฝันได้แบบเกือบทุกคืนเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องฝึก บอกตัวเองว่าฉันจำความฝันได้ แล้วก็ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในความฝัน แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าถ้ามีความฝันถ้าเราจำได้ให้เขียนบันทึกไว้นะคะ แล้วก็ ฝึกสมาธินะคะ คือง่ายๆคือฝึกสมาธิ ถ้า ถ้ามีเวลาเนาะคือทั้งวันเราใช้สมาธิอยู่แล้วนะคะ ทั้งวันเราก็ต้องฝึก สังเกตความคิดของเรา เราคือผู้สังเกตการนะคะ เราคือผู้สังเกตการเราจะต้องสังเกตว่าเรามีอารมณ์ยังไง เรามีความคิดยังไง เพราะว่าอารมณ์กับความคิดเนี่ย คือการดึงดูดนะคะ ความคิด เราคิดอะไรทั้งวัน เราดูอะไรทั้งวัน เราเล่นโทรศัพท์ เรา เสพโซเชียลมีเดีย เราเสพข่าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ บางทีเรานินทาใครหรือเปล่า เราคิดถึงด่าใครหรือเปล่า อันนั้นก็คือการดึงดูดนะคะ มันจะไม่ดึงดูดมาในลักษณะเดียวกัน แต่มันจะดึงดูดมาในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเราคิด เราปล่อยไป เราไม่เอามาคิดวน เราก็จะ ปล่อยแล้วทำสิ่งที่ดีอย่างน้อย 50% อย่างน้อย 40 49% ชีวิตคนจะออกมาดีกว่าเก่านะคะ อันนี้เพราะว่าอนุ้ยเห็นแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยชีวิตอนุ้ยนะคะ ตั้งแต่ คือในอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์ของ อาทิตย์ที่เข้าเดือนเมษาเนี่ยนะคะ มันหลังจากที่สามีอนุ้ย เขาผ่าตัดนะคะพอเขา ผ่าตัดเสร็จ เริ่มพักฟื้น ชีวิตนุ้ยก็ขยับขึ้นนะคะ คือแบบว่าถ้าเราลง ถ้าเราขึ้นเราลงปั๊บเนี่ย เราก็ผ่านพ้นมันให้ได้เสร็จแล้วมันจะขยับ มาคลื่นสูงขึ้นทันทีนะคะ โอเคค่ะอนุ้ยฝากไว้นะคะ คือหัวใจเราคือประตูมิตินะคะ เราหยุดคิด เราหยุดใช้ความคิด หยุดใช้ จิตให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ ฝึก สังเกตการในหัวเรานะคะ ว่าเราคิดอะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยวางนะคะ อันนี้ก็คือแบบง่ายที่สุดนะคะอนุ้ยไม่รู้แล้วค่ะ คือ มันต้องฝึกใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ คือถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไปเราทำแบบเดิมๆเราก็จะไม่ได้ เราก็จะเห็นผลแบบเดิมๆนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะ โอเคค่ะอนุ้ยก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ